เรื่องพรกฉุกเฉิน
ครับ
นะครับก็ประกาศใช้ทั่วประเทศ
ครับ
เคอร์ฟิวนะครับ4 ทุ่มถึงตี 4ห้ามออกจากบ้านเมื่อวานเนี่ย มีทำท่าว่าจะขยายมาเป็น2 ทุ่มมีข่าวกระเซ็นกระสายมาแต่สุดท้ายนายกก็เหมือนกับว่ายังเอาอยู่เพราะว่าตัวเลขเนี่ย
อืม อืม
ติดเชื้อเนี่ยเท่าที่ผมดูนะผมจับอาการท่านนายกเนี่ยนะว่าน่าจะดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นหลัก ก่อนหน้านี้
ที่ 2 วันก่อนไม่ถึง 100
2 วันก่อนเนี่ยเท่าไหร่นะ40 กว่า50 กว่าประมาณนะ
ห้า
เท่าไหร่
50 5 38กับ50กว่าแล้วก็มี
แต่มันมีกระโดดมาวันก่อนเนี่ยแทรกกลางมา111อันเนื่องมาจาก
กลุ่มที่กลับมาจากไปทำดาวอ่ะ
อินโดนีเซียนะฮะนั่นติดไป42รายก็ทำให้ตัวเลขมันปี๊ดขึ้นมาแต่อีกวันหนึ่งก็ตกลงมา
ครับ
ก็ทำให้ท่านนายกอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนเอานะเอามันน่าจะพอได้นะใช่ไหมก็เลยยังคงเคอร์ฟิวไว้
ต้องรอดู ครับ
คงเคอร์ฟิวไว้เนี่ยนะฮะแต่ว่าก็ยังมีพวกที่ชอบฝ่าฝืนนะครับฝ่าฝืนเนี่ยที่เราเห็นกันทั่วไปก็ขับรถขับรา
อืม
เจอด่าน
ครับ
นะครับไปนู่นไปนี่ถูกจับนะ
อืม ครับ
ถูกจับนะครับแล้วก็มีโทษกักขังโทษอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ศาลนะฮะแต่ว่ามันยังมีพวกที่
อ่า
ดื้อ เขาเรียกดื้อแพ่งนะฮะ
อืม
ลักลอบเล่นการพนันเปิดบ่อนกันไอ้นี่นอกจากฝ่าฝืนพรบ เคอร์ฟิวแล้วเนี่ยนะก็ยังเสี่ยงติดโรคกันด้วยคุณเต้ยนะ
อ่าใช่ ถูก อ่ะไปที่ดูเมื่อคืนก่อนเลย
ครับ
4 ทุ่มปุ๊บพันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัยฮะผู้กำกับสภ.เมืองพัทยา
ครับ
ร่วมกับพันตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องผู้กำกับสภ.หนองปือ นำชุดเฉพาะกิจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบที่ร้านอาหารจีนฝูหม่านโหล ที่อยู่พัทยาสาย 2ตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ครับ อืม
หลังจากทราบว่ามีการลักลอบเล่นการพนันปรากฏว่าไปถึงเนี่ยมาบนห้องคาราโอเกะ ชั้น2แบบ VIP ก็เจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับชายหญิง10คนเป็นคนจีน7คนผู้ชายนะฮะสาวไทย2คนแล้วก็สาวรัสเซีย1คน
อืม อืม
กำลังเล่น ไพ่ป๊อกตีไก่กันอย่างสนุกสนานเลยทางเจ้าที่ก็จับกุมนี่ชิปนี่ยึดได้แสนกว่านะ
อืม อืม
มูลค่าแสนกว่าบาทเลยฮะก็สอบสวนพบว่ามีนายใบจิงไห่หลงเจียง ใบจิงไห่หลงเจียงนะเป็นสัญชาติจีนเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนเปิดให้เล่น ชวนให้เล่นการพนันไพ่
ชื่ออะไรนะฮะ
ใบจิง ไห่หลงเจียง
โอเค
นี่อ่านย้ำเลยนะ
ครับครับครับเชิญต่อเลยฮะ
อ่ะก็เหมือนเดิมครับทางตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา2ข้อหาก็คือลักลอบเล่นการพนันไพ่ป๊อกเด้งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมั่วสุมฝ่าฝืนข้อกำหนดประกาศแล้วก็คำสั่งที่ออกตามพรก ฉุกเฉิน
สมควรอ่ะ
ก็
เออ
หลักๆอยู่
เออ
ทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อคืนนู้น คืนก่อนหน้าต้องคือวันที่8 กลางดึก
ครับครับ
ทางตำรวจจังหวัดสงขลาสภ.หาดใหญ่ครับก็เข้าจับกุมบ่อนการพนันของเจ๊ท้อ
ครับ
ตั้งอยู่ถนนทุ่งเสา2เทศบาลหาดใหญ่ จังหวัด สงขลาก็พบว่านักพนันเนี่ยอันนี้บ่อนใหญ่นะ
ครับ
มีนักจับนักพนันได้ทั้งหมด46คน หญิง38ชาย8คนไพ่58สำรับแล้วก็ชิปอีกจำนวนหนึ่งกำลังล้อมวงเล่นไพ่กันอยู่เลย
อืม
เบื้องต้นเนี่ยไม่พบว่ามีไข้สูงก็นำทั้งหมดเนี่ยไปตรวจสารคัดหลั่งเพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสแล้วก็แจ้งข้อหาเหมือนกันครับลักลอบเล่นการพนันแล้วก็ฝ่าพรกฉุกเฉิน
ครับ
นี่2บ่อนแล้วนะ
อืม
ส่วนความคืบหน้าบ่อนที่เมืองนนท์ที่จับได้วันที่8เมื่อตอนกลางวันใช่ไหม
เออ ครับครับ
เมื่อวานนี้ทางตำรวจเขานำนักพนันทั้ง122คนเนี่ย ไปส่งศาลฟ้องศาลแขวงจังหวัดนนทบุรี
ครับ
ก็ให้แยกนะทั้งหมดมัน122คนนะให้ขึ้นรถ2แถวคันละ10คนนั่งแยกห่างกัน1เมตรเลย
อืม
แล้วก็ไปส่วนที่มีข่าวว่ามีนักพนัน ไข้สูง5คนตรวจผลออกมาแล้วว่าเชื้อเป็นลบ
อืม ครับ
ก็มีคำสั่งเด้ง
อืม
ทางตำรวจสภ.เมืองนนท์5หนา5เสือ
เด้งห้าเสือโรงพักนนทบุรี
ครับ
นะครับเข้ากูไปก่อนนะครับก็เป็นมาตรการเขาเนี่ยนะฮะ
เรียบร้อย อันนี้เป็นบ่อนนะอันนี้เป็นบ่อนที่ฝ่า นอกจากนั้นยังมีนี่ที่สระบุรีอีกอันหนึ่งที่
มีอีกแล้วครับ
มี
โอ้โหคุณ
แต่เป็นในรีสอร์ทเปิดรีสอร์ท
ครับ
ทางตำรวจเขาทางตำรวจ ที่ ชุดปราบปรามยาเสพติดของภูธรภาคหนึ่งร่วมกับตำรวจสภ.เมืองสระบุรีเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบที่บ้านดารารีสอร์ทหมู่ 4 ตำบลปากข้าวสารอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีหลังพบว่ามีการลักลอบจัดปาร์ตี้กัน
อืม
ไปถึงก็เจอประมาณ ต้องบอกว่าอะไรวัยรุ่นประมาณ30คนกำลังมั่วสุมกันแล้วแตกกระทือกระเจิงเลยครับหนีทางตำรวจจับมาได้18พบเป็นเยาวชน2แล้วก็อุปกรณ์การเสพยาเสพติด
โอ้ อืม
ที่ตกอยู่
ครับ
ก็แจ้งข้อหาเหมือนกันฝ่าฝืนพรก.แล้วก็ มีตรวจ ต้องบอกว่าอะไรตรวจปัสสาวะพบแล้วพบเป็นปัสสาวะสีม่วง6คนก็แจ้งข้อหาไป
ครับ อืม ครับเอาละครับอ่ะครบถ้วนนะพี่เติ้ลนะครับ
เนี่ยฮะ ครับ